ถึงบ้านเลย ถึงบ้าน สวัสดีครับ
นั่นหลังที่สอง
อยู่ข้างในนี่หรือเปล่าครับ
แม่ก็อยู่ที่วัดประจำ แกมองไม่เห็นเลย เห็นไม่ได้
ยายเหรอครับ เอาแม่เหรอครับ ได้ไหม เดินได้อยู่เนาะ อ๋อ อยู่กับยายกับแม่สองคน หลังอยู่ครับ
รู้ตัวแล้ว รู้ตำรวจรู้ตัวแล้ว
มาส่งตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ส่งค่ะ
แล้วตาแกไปเมืองทุกวันเลยบอก
คะ
ตาแกไปเมืองเอง แล้วใครไปส่งแกไปเมือง